สวัสดีค่ะทุกคนก็หลังจากที่ลงคลิปไปก็มีกระแสดราม่าต่างๆนานาว่าบ้านยังดีอยู่เป็นหยังคือบ่ดูแล แค่บ่มีคนอยู่ค่ะพี่น้องแค่คนที่รับมรดกก็คือพี่สาว เพิ่นบ่เข้ามาอยู่เพราะว่ามันเป็นบ้านอยู่ในสวน เพิ่นมีบ้านอีกหลังหนึ่งอยู่ในหมู่บ้านค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นหมู่เป็นบ้านที่เพิ่นปลูกไว้ในสวนแต่ก่อนนี่พ่อแม่อยู่ลูกเต้าก็อยู่นี่เบิดนั่นล่ะ พ่อตาลูกเต้าใหญ่มามีครอบครัวเพิ่นก็แยกย้ายออกไปอยู่ข้างนอกบ่ได้มาอยู่ในสวนค่ะ เพราะว่าถ้าอยู่ในสวนนี่แล้ว การเข้าออกมันลำบาก เพราะว่าต้องข้ามคลอง เพิ่นก็เลยไปปักหลัก อยู่ข้างนอกกันเบิด หลังจากที่พ่อแม่เสียแล้ว พี่สาวก็ได้เป็นคนรับมรดกบ้านหลังนี้ เพิ่นก็ดูแลไว้อยู่ตลอดล่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็เข้ามาปัดกวาดอาทิตย์ละครั้ง กวาดภายในบ้านก็โดยก็มีแฟนของพี่เขานี่ล่ะเป็นคนซอยดูแล เพิ่นก็มาเฮ็ดกงกงใส่กันค้างคาวรอบบ้านนี่ล่ะพี่น้องพากันซอยกันเฮ็ดก็ดูแลซอยกันอยู่ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นไหที่แม่เคยดอง ดองพวกหน่อไม้อิหยังไว้แต่ก่อนเพิ่นมีหน่อไม้ไผ่ตรงเพิ่นก็สิดองไว้ขาย เนี่ยห้องน้ำก็มีเสร็จสรรพละเนี่ยมันก็ดูแลปัดกวาดไว้ตลอดล่ะค่ะพี่น้องก็บ่แม่นบ้านร้างหรอก แต่ว่าบ่มีคนมาอยู่แค่นั้นเองบ่ต้องดราม่าดอกเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปเนาะเพิ่นก็เลือกที่ที่อยู่ข้างนอก เพราะว่ามันสะดวกกว่าอยู่ในนี่ อยู่ในนี่น้ำก็บ่สะดวกต้องขนน้ำเข้ามาบ่แม่นบ้านร้างค่ะพี่น้อง เพียงแต่บ่ได้มาอยู่ในนี่เพิ่นก็ดูแลปัดกวาดเช็ดถูอยู่ทุกอาทิตย์ล่ะค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องค่ะจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทางช่องทางคลิปแนวอื่นๆนำเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ